กลางพงไพรเขียวครึ้มแห่งอีสานเหนือ ผืนน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งไม่มีวันแห้งที่ นั่นคือ บึงคำชะโนด ดินแดนลี้ลับ ระหว่างโลกมนุษย์ และเมืองบาดาลสถานที่ ซึ่งตำนานรักของพญานาคคู่หนึ่ง ได้ถือกำเนิดตำนานแห่ง ปู่ศรีสุทโธ และย่าศรีประทุมมา ว่ากันว่าปู่ศรีสุทโธคือพญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำโขงทรงอำนาจมีฤทธิ์แปลงกายเป็นมนุษย์ได้ดั่งใจองค์ ท่านปกครองนาคพิภพใต้น้ำและคอยปกปักรักษาเส้นทางสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ วันหนึ่ง ขณะเสด็จขึ้นมาเยือนโลก มนุษย์ใต้เงาไม้ริมบึง สงบแห่งหนึ่ง ท่านได้พบกับหญิงสาวงามเลิศดวงตานั้น อ่อนโยนเปี่ยมเมตตาและสงบเย็นราวผิวน้ำนาง คือย่าศรีประทุมมาธิดาแห่งพญาเสวตนาคราชแห่งเมืองบาดาล ฝั่งทิศใต้ เพียงแรก สบตาสายใยแห่งบุพเพได้ร้อยรัดสอง ดวงจิตความรักของทั้งสอง ค่อยๆเบ่งบานเหมือนดอกบัวกลางสระใส แต่หาใช่รักที่ปราศจากบททดสอบ โดยความรักระหว่างนาคผู้สูงศักดิ์กับธิดาแห่งอีก นครอาจสร้างความไม่พอใจให้แก่ฝ่ายอื่นในโลกบาดาลตำนานเล่าว่ามีพญานาคตนหนึ่ง ผู้หลงรักย่าศรีประทุมมา จึงก่อศึกใช้เวทมนต์และพลังกลั่นแกล้งจนบาดาลปั่นป่วนศึกใหญ่ เกือบปะทุขึ้นในใต้พิภพ แต่ด้วยเมตตาธรรมของย่าศรีประทุมมา และสติปัญญาของปู่ศรีสุทโธสงครามถูกยุติลงก่อนเลือดจะไหลด้วยคำสาบานศักดิ์สิทธิ์บนผืนน้ำแห่งบึงคำชะโนด ณ ใจกลางบึงคู่นาคได้ให้สัตย์ปฏิญาณว่า จะมิละทิ้งกันจะปกป้องโลกมนุษย์จากภัยบาป และจะไม่เปิดประตูบาดาล หากผู้คนไม่ศรัทธาโดยแท้ จากวันนั้น บึงคำชะโนดจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสมือนประตู สู่เมืองนาคิน ที่ซึ่งปู่และย่า เฝ้ารอเสียงคำขอพรจากผู้มีจิตศรัทธาแท้จริง ทุกวันนี้แม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่หลายคนเชื่อว่า เมื่อใจบริสุทธิ์ พอเมื่อธูปเก้าดอกปักลง พร้อมเสียงขอพร อ่อนน้อมปู่และย่าจะรับรู้ พรที่ขอจะถูกส่งผ่านพญานาค เฝ้าประตูผ่านเถาวัลย์แห่งคำชะโนดจนถึงพระหฤทัยของย่าศรีประทุมมา และพระเนตรอันลึกซึ้งของปู่ศรีสุทโธ หากท่านศรัทธาหากท่านมีใจแน่วแน่ในความดีจงมุ่งสู่คำชะโนดแล้ว เอ่ยคำอธิษฐานเบาๆ เพราะบางทีท่านอาจได้ยินเสียงกระซิบจากบาดาลเสียงของพญานาค ทั้งสองที่ยังคงเฝ้ารักและปกป้องมนุษย์ ด้วยใจเมตตาไม่เสื่อมคลาย